สวัสดีครับผมพอวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับวันนี้บรรยากาศแรงๆนะครับ ประมาณสามสี่โมงแรงนะครับ มาพาพี่น้องมาอัปเดต ให้มันสำปะหลังนะครับ หลังจากที่เราพ่นไปแล้วนะครับสองครั้งนะครับ
อ๋อฉีดไปแล้วสองครั้งเนาะ
ครับครั้งนี้ครั้งที่สามนะครับนี่
โอ้คืองามแท้
ครั้งนี้ครั้งที่สามนะครับ
ครั้งที่สามฉีดอีก
ครับฉีดเตรียมระเบิดหัวนะครับระเบิดหัวนะค้รับงวดนี้ระเบิดหัวครับ
โอ ระเบิดหัว ครับ
เบิ้งกิ่งก้านใบนี่ครับนี่ครับเบิ้งยอดนี่ครับ
โอ้แตกดีขนาดนี้เนาะ
โรคภัยไข้เจ็บบ่มีเลยครับนี่นี่นี่ครับบ่เป็นโรคนะครับนี่ครับ
โอ้
แล้วก็ใหญ่เร็วนะครับแล้วก็
โอ้
คุ้มหญ้าได้เร็วนะครับนี่ครับคุ้มหญ้าได้เร็วนะครับเพราะว่า
อืม
เฮาฉีดไปละสองครั้งนะครับนี่คุ้มหญ้าได้เร็วนะครับนี่ครับ
อืม อ๋อ
อ่าแล้วก็เป็นแปลงของตัวเองนะครับนี่ครับบ่เป็นแปลงผู้อื่นนะครับ
โอ้ พื้นที่ตรงนี้จักไร่ครับ
อ่าพื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณเอ่อ สิบสองไร่นะครับนี่ครับ
สิบสองไร่เนาะ
ครับพื้นที่ตรงนี้สิบสอ้งไร่นะครับนี่
โอ บรรยากาศตอนแรกๆเนาะ
ครับบรรยากาศตอนแรกๆลมว่อยๆนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนแน่ครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ว่าบ่ตกนะครับ
ลมว่อยๆคือฝนสิตกนี่เนาะ อืมก็คือเฮามาเบิ่งมันเฮาก็คือมื้อนี้สิเขามาใส่สูตรใดครับ
ครับมื้อนี้ใส่อ่ามื้อนี้มา อ่าสูตรระเบิดหัวเนาะครับ
โอ้
มื้อนี้สูตรระเบิดหัว นะครับมื้อนี้ใส่โฟที่สูตรระเบิดหัว
สูตรระเบิดหัวนี่ใส่ได้ตอนไหนครับ มันอายุจักเดือน
อ่า เขาเริ่มใส่ได้ก็มันประมาณสามเดือนขึ้นไปเนาะครับ
โอ้สามเดือน
เพราะว่ามันมันมันจะแตกหัวนะครับนี่สังเกตได้นี่
โอ้ โอ้การใหญ่ดีเนาะ
นี่ครับนี่นี่นี่มาเบิ่งครับนี่
โอ
ถ้าสามเดือนขึ้นไป้นี่ครับนี่ครับ มันนี่สามเดือน
มัน ได้การเลยว่าซั่นเถาะ
สามเดือนสิบห้ามื้อนี่ครับนี่ครับนี่มันสามเดือนสิบห้ามื้อนี่ครับนี่
อืมนี่ครับพี่น้องครับนี่เลยมันเริ่มแตกหัวขนาดฝนตกดินี่
นี่ครับ อ่า ถ้ามันแตกแบบนี้แล้วเราก็เริ่มจะใส่ระเบิดหัวนะครับ
อื
เออหลายคนก็ถามว่าเริ่มใส่แต่น้อยๆเนี่ยบ่มันบ่ได้นะครับเพราะว่ามันยังบ่ทันมีหัวนะครับ
ม โอ้
เออมันมันบ่ทันมีหัวแต่ว่าตอนนี้ใส่ได้แล้วนะครับมันสามเดือนสิบห้ามื้อนะครับนี่ครับ มันสามเดือนสิบห้ามื้อนะครับ
โอ้
เพราะว่าเราจะอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะ
เออ
เราจะอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับ
ครับ
นี่ครับไอ้สีโฟที่มันจะดีหมดเลยนี่ครับเห็นบ่นี่กิ่งก้านใบนี่โอ้นี่ครับนี่
นี่
นี่ครับอืม
โอ้ก็คือ
แล้วก็ที่แน่ๆเป็นอย่างเราก็ต้องเร่งสิบห้าวันฉีดสิบห้าวันฉีดหลายคนบ่เข้าใจนะครับ
ครับ
นี่ครับสิบห้าวันฉีดนี่ครับนี่เบิ่งที่นี่เห็นบ่นี่ถ้ามันขึ้นมาแล้วนะครับหญ้านี่ก็บ่มีนะครับนี่นี่นี่เบิ่ง
อ่า โอ้หญ้าข้างล่างก็บ่มี
นี่ครับนี่หญ้าข้างล่างบ่มีเพราะว่าเพิ่นคุ้มแสงไว้เบิดแล้วครับนี่เพิ่นเพิ่นคุ้มแส้งไปแล้วนะครับ
โอ้ โอ
อ่าเพิ่นคุ้มแสงไปแล้วก็เลยอยากให้พี่น้อง อ่า ฉีดสิบห้าวันครั้งสิบห้าวันครั้งนะครับ
โอ้
อ่าฉีดประมาณ สามเทื่อนะครับ
ครับ
นะครับฉีดประมาณสามเทื่อ
อืม
จากหลังจากสามเทื่อไปแล้วนะครับสามครั้งไปแล้วเราก็ต้อง ระเบิดหัวนะครับ
ใส่สูตรระเบิดหัวเนาะ
ใส่สูตรระเบิดหัวแต่มื้อนี้เอามาใส่สูตรระเบิดหัวนะครับ
ครับ ใส่สูตรระเบิดหัวเพราะว่าเฮาได้ฉีดไปแล้วสองเทื่อ
ครับฉีดมาแล้วสองเทื่อนี่ครับนี่นี่ครับเบิ่งแปลงนี่สิบ
โอ้ยงามเนาะ
กว่าไร่นี่ครับนี่เบิ่งนะครับนี่มันครับ
คุณนายพี่น้องครับ เพิ่งครับ
นี่ครับ เขาจะอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับจนฮอด ฤดูการถอนมันนะครับ
จนกว่าสิได้ถอนพุ่นละว่าติ
จนกว่าจะได้ถอนเขาก็จะอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับ จะอัปเดตเบิ่งเรื่อยๆแล้วก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับที่ติดตาม ช่อง YouTube ของพ่อวัฒนานะครับช่อง YouTube พ่อวัฒนาเปิดใหม่เนาะครับเนาะแต่ว่าฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำแน่นะครับ ถ้า ผู้ใดสนใจสนใจก็ สอบถามได้นะครับบ่เข้าใจในการดูแลมันสำปะหลังนะครับ บ่เข้าใจการดูแลอ้อยนะครับ
ครับ
อ้อยก็มีนะครับเพราะว่าผมปลูกอ้อยอยู่สี่สิบไร่นะครับ
อ้อยก็มีอีก โอ้
มันสำปะหลังก็สี่สิบไร่นะครับ
ครับ
แล้วก็หน้าเขาอยู่ประมาณสามสิบไร่นะครับ
อืมเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดทุกอย่างเนาะ
เออ คือเขาเป็นเกษตรตัวจริงแหละก็ลองใส่ด้วยตัวเองจริงๆนะครับเออ
ครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งใบครับเบิ่งใบสังเกตเบิ่งใบเบิ่งยอดเบิ่งต้น
นี่ครับสังเกตเบื้องใบนะครับ
ครับแท่งขึ้นเนาะ
ขอบคุณแฟนๆ เอฟ ซี นะครับบ่ว่าจะเป็นทั้ง กัมพูชาก็ดีบ่ว่าจะเป็นทั้ง ต่างจังหวัดก็ดีนะครับบ่ว่าจะเป็นลาวก็ดีนะครับเออ
ครับ อืม
ผมก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ
ครับ ไปมาเบิ่งสูตร
อ่ามาเบิ่งสูตรอ่าใส่ระเบิดหัวเนาะ
ครับ
ครับมื้อนี้มาเบิ่งสูตรการระเบิดหัวเนาะครับ
ครับ ครับ
การระเบิดหัวนี่เฮาก็ต้องใส่นี่ครับนี่
โฟที
โฟทีนี่ครับนี่ครับ
โอ้ โฟที เป็นแนวจังซี่เนาะ
ครับ
ใส่เบิ่งผงข้างในนะครับ
นี่ผงข้างในนะครับ
พี่น้องหลายคนอยากเห็นสำหรับคนที่ยังบ่ทันเคยซื้อไปทดลองเนาะ นะครับ เบิ่งผงครับเบิ่งผงอ๋อเป็นผงดำๆอย่างนี้นะครับเป็นเม็ดโมเลกุลเล็กๆครับ
นี่ครับนี่นี่ครับดำๆนะครับนี่ครับ ครับนี่
อ๋อ
หลายคนก็ว่ามันคือสีดีแท้ครับอันนี้มันเป็นหัวเชื้อปุ๋ยเนาะครับ
ครับ อ๋อเป็นหัวเชื้อปุ๋ย
นี่ครับ
วางลงเลยเนาะ โอ้
สองซ้อนนะครับ นี่ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับเพราะว่าสูตรนี้มันเป็นสูตรระเบิดหัวนะครับ
อืม
นี่สูตรนี้มันเป็นสูตรระเบิดหัวนะครับ
ครับ
นี่นี่อันนี้คือสูตรระเบิดหัวนะครับ
อันนี้คือถังน้ำตรงนี้คือถังน้ำยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตรนะครับนี่ถังน้ำยี่สิบลิตร
นะครับ อันนี้คือเราใส่ไปแล้วคือ โฟที สองช้อนเนาะ
ครับโฟที่สองซ้อนนะครับแล้วก็อะมิโนแบคหนึ่งฝานะครับ
ครับ โอ้อะมิโนแบก
ห้าสิบมิลลิกรัมนะครับนี่ครับนี่
โอ้
แล้วก็เอ่อนี่
ครับ
นี่ครับ
เอาเปิดเอาเปิดเบื้องน้ำอ่าเท
ชุดทดลองนะครับนี่ครับอันนี้คือชุดทดลองนะครับชุดทดลองนี่ก็คือว่า
อ่า
อ่าตัวนี้หกร้อยบาทนะครับตัวนี้ก็หกร้อยบาทนี่
ครับ ครับ
ชุดนี้พันสองพันสองร้อยบาทนะครับ
โอ้ ครับ
ส่งถึงที่รอรับได้ที่บ้านนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับนี่ครับ
ครับ
ถ้าผู้ใดอยากได้ชุดใหญ่ก็ได้เนาะครับเนาะชุดใหญ่ก็อ่า อะมิโนแบคขวดใหญ่ก็พันเจ็ดร้อยบาทนะครับ
อืม
นี่นี่ครับเอาเบื้องหน้ามันครับ
โอ้น้ำสีน้ำตาลอ่อนเนาะ
ครับครับสีน้ำตาลอ่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเทนี่ให้เบิ้งนะครับ
ครับ เป็นจุลินทรีย์ที่มีชีวิตอ๋ออันนี้คือฝาตวง
นี่คือฝาตวงครับนี่นี่ครับนี่
ครับฝาตวงเทลงไปเลยนะครับหนึ่งขวดนี้จะได้ห้าฝาเนาะเอาเทเทเทลงไปเลยครับ
ครับ
อ่าโอเคแล้วก็เทตรงนี้เลยครับ
หนึ่งขวดนี้จะได้ห้าฝานี่
นี่นะครับเทลงไปเลยนะครับ อันนี้คือสูตรระเบิดหัว
ครับนี่ครับ
นะครับอาเทลงไปเบิดขวดเลยก็ได้ เออ เออห้าสิบ นี่ครับเทลงไปเลย เสริมเสริมจังหน่อย แถมแถมของแถม <laughs> นะครับ อ่ะนะครับผมอันนี้คือคือเป็นสูตรระเบิดหัวนะครับผมสำหรับมันสำปะหลังของเฮานะครับ
ครับ สูตรระเบิดหัวนะครับ
ก็คือเฮาก็ใส่ได้กับต่อเมื่อที่มันอายุประมาณสามเดือนเนาะ
ครับ
นะครับมันอายุที่ประมาณสามเดือนนะครับอันนี้เฮาก็คือมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะ
ครับ
นะครับ
นี่เบิ่งกัน
อ่านะครับอัปเดตอัปเดต
แล้วอัปเดตนะครับอืม
นะครับ นี่
ผู้ใดบ่เข้าใจของใจมองได้ก็ถามนะครับการใส่ได้ใส่บ่ได้นะครับว่า
ครับ
เออมันซ้ำนี่ซ้ำนี่ใส่ได้บ่นะครับอ่ามื้อวานก็มีลูกค้าคนหนึงนะครับ มาสอบถามเรื่องว่าอ้อยนะครับ ว่าเออใส่อ้อยได้บ่ใส่ได้บ่อ้อยยาวปานนี้จังซี่นะครับ
ครับ ครับ
นี่ครับ
โอ้ใส่ง่ายๆเนาะ
ครับใส่ง่ายๆนะครับ มันเป็นจุลินทรีย์ชีวภาพนะครับ
โอ้
แล้วก็เป็น
ครับ บ่มีพิษมีภัย
บ่มีพิษมีภัยนะครับใส่ได้